เป็นเป็นสูตรโบราณนะครับ
เป็นโบราณ
ครับแล้วเป่ายังไงทำต้องทำไง
เป็นปีเป็นปีเป็นไรก็ ชี้เป่าเลย
ชี้อย่างเงี้ย
นั่งตั้งนะโมก็ชี้เป่าเลย
ครับตั้งนะโมสามจบเดี๋ยวท่องยังไงครับ
นั่น เป็นผู้หญิงก็ชี้ไปนี่ได้
อ๋อชี้ชี้เอาอย่างงี้ถ้าเป็นผู้ชายชี้ต่อได้
ชี้ได้ ก็ได้
อ๋อครับ ตั้งนะโมสามจบ
แต่เทปูนท่าก็ได้
ครับ
เป่าปก
เป่าพกคือไข่ดงไข่ดันนี่
ใครดำใครดันเป่าปกเป่าปกทุกอย่างนะเป็นปีนี่
ครับ ตั้งนะโมสามจบเรายังไงต่อที่หลวงพ่อ
ก็ว่าท้าไง
คาถายังไงประมาณ
เดี๋ยวนึกหา สุญญตังเนี่ยสุญญตัง
ศูนย์ยี่ตัง
มหาสุญญตัง
ศูนย์ยี่ตังมหาศูนย์ยี่ตัง
ครับก็เท่านี้
เข้านี่สองคน
ครับ สุญญตังมหาสุญญตัง
เราชี้เลย
ที่ให้ที่บทปวดมันพวก
ศูนย์ยี่ตัง
มหาสุญญตัง
ศูนย์ยี่ตังมหาศูนย์ยี่ตัง อืมแล้วก็เป่าพูดลงไปเลย
พระพุทธพระพุทธตามคำ
เป่าสามครั้ง
ตั้งนะโมตามจบก่อนครับ
ครับแล้วก็ชี้แล้วก็ศูนย์ยี่ตัง
ที่ สุญญตังมาสุญญตัง
ครับสามจบ
ที่เทปูนท่าก็ได้
เทปูนทา
ครับเทปูนคาถาอันเดียวกัน
ครับ
แต่ก็คาถาหมอนพวกนี้
คือเอาปูนเนี่ยไว้ที่ฝ่ามือเองเนี่ย
ครับ เทปูนที่นี่ก็เทปูนอย่างคาถาเลย
ครับ
ที่เอาไปทาก็ได้
ครับ
เป่าก็ได้
ครับ ศูนย์ยี่ตังมหาศูนย์ตัง
ครับ
ที่เรากับไปทา
ครับ
คือเป็นไฟลามทุ่งเป็น งูสวุกงูสวัสดิ์เต็มหมดเลย
ตอนดาก็เป่าพก
เป่าพก
เป่า เป่าพกเป่าผีผี
อ๋อเป่าพกเป่าฝีอ๋อเป็นฝีเป็นฟก
เป็นผีเป็นพวก
ไข่ดูไข่ดันนี่เนาะ
กระยกกระยัน
อืมเป่าได้เลยโอ้สาธุหลวงพ่อ อ๋อสาธุสาธุสาธุ อืม
จำได้ไหมล่ะจุดมหาจำได้ไหม
ต้องนี่ต้องเรียนจากหลวงพ่อ
จุดไปเลย
ครับ
สุญญตังมาสุญญตังบอกเดี๋ยวจะลืม
อ๋อ ครับศูนย์ยิ
สุญญตัง
ศูนย์ยิตัง
มหาสุญญตัง
มหาศูนย์ยิตัง โอ้หลวงพ่อวันนี้เมตตามอบวิชาเป่าฟกเป่าฝี
ครับ
ครับผมแล้วก็ ขี้เลยเนาะพ่อเนาะ
ขี่อะไรก็ได้ ที่ โต๊ะ ตา ที่ปูนทางนี่ก็ได้
ครับ อืมใส่ปูนทาก็ได้ ทาก็ได้
เป็น เป็นซัดเป็นอะไรนี่ก็ใช้ได้ถ้า
อ๋อคือ
ถ้า ตัดมันข้อพกข้ออะไรนี่
ครับ
เอามันก็อยู่หายเหมือนกัน
ครับอ๋อคือซัดที่พวกที่
อย่างพวก
ที่บวม
พวกหมามึง
ที่มันกัดกันแล้วบวมเป็นแผลใจนี่
เป็นแผลเป็นมันพกขึ้นธรรมดานี่
ครับ
บางทีมันพกขึ้นไปเป่ามันก็ยุบหาย
อ๋อไปเป่าก็อยู่ผาย
หาย
สาธุครับหลวงพ่อครับ
เออยุบหายหลายตัวแล้ว
ครับผม
คอพก คนก็ คนก็หาย
คนก็หายซัดก็หาย
สัตว์ก็หาย
อืมครับผมสาธุครับสาธุครับหลวงพ่อเมตตาครับแล้ววันหลังลูกศิษย์ลูกหาจะมาเรียนใหม่เดี๋ยวหลวงพ่อเด้อ